สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ น้องเอ๋ก็จะอัปเดตเป็นกระเป๋าซีเคลลี่หนังวัวให้นะคะจำนวนมีน้อยมากๆแล้วค่ะ อีกหนึ่งรุ่นที่สาวๆทุกท่านรับไปชอบมาก ชอบมากๆถึงมากที่สุดเลยน้องเอ๋ก็ผลิตงานคุณภาพหลักแสนให้ ก็คือความสวยความหรูเนี่ยพี่ๆคะใบเนี้ยราคาซื้อขายเนาะ160,000 200,000กว่า <laughs> สีดำไปเปิดราคาดู 350,000คือวัตถุดิบที่เป็นหนังแท้น้องเอ๋ก็ใส่ให้ พี่ๆขาการผลิตงานที่เราจะผลิตงานแบบระดับโลกแฟชั่นระดับโลกเนี่ยคือเขาใช้วัตถุดิบตัวไหนหนูก็ใจถึงนะคะหนูใส่ให้เหมือนกัน แต่พี่ๆสามารถจับต้องได้ราคาที่สบายกระเป๋า แต่ความสวยคือเขย่าทุกสายตานะคะ โอเคไหม ความสวยที่น้องเอ๋จะส่งให้กับพี่ๆมันเป็นความสวยพร้อมกับความหรูหรา พร้อมกับความแข็งแรงทนทาน อย่างหนังวัวแท้เนี่ย มันใช้งานได้เป็น 10 20 30 40 ปีนะคะ คือตัวแม่แบบเป็นหนังแกะนะคะ ซึ่งที่น้องเอ๋ไม่ทำหนังแกะเนี่ยไม่ใช่ทำไม่ได้คือทำได้แหละ แต่ว่า คือน้องเอ๋ชอบหนังวัวมากกว่า เพราะมันทนกว่านะคะ ก็คือมันแข็งแรงกว่า หนังแกะกับหนังวัวก็ราคาไม่ได้แตกต่างกันเลย ตัวหนังแกะจะมีผิวสัมผัสที่นุ่มกว่าหน่อย อันนี้ต้องยอมรับนะคะ ส่วนหนังวัวอันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้เป็นหนังนิ่มอะไรลิ้นจี่คือนิ่มมันนิ่มอยู่แล้วนะคะพี่ๆคะส่วนความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าดึงแรงๆอย่างเงี้ยหรือไปโดนอะไรขูดแบบไม่ทันระวังอะไรเงี้ยไม่ขาด แต่ถ้าเป็นหนังแกะเนี่ยดึงแรงๆขาดนะคะ ถ้าฟอกไม่ดี อันนี้คือความแตกต่างแต่ปกติก็ไม่มีใครไปดึงอยู่แล้วเนาะถูกต้องไหมอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังถึงความแตกต่างว่าทำไมน้องเอ๋ถึงผลิตเป็นหนังวัวให้ แล้วก็พี่ๆลองเช็ค ราคาหนังวัว ทั่วๆไปที่เป็นงานแฟชั่น รับประกันได้ว่า ไม่มีแบบที่ใส่ให้แบบเท่ากับน้องเอ๋แล้วก็ราคาพิเศษขนาดนี้ คือมันคุ้มไงคะ สวยมากด้วยราคาพิเศษด้วย ใบนี้ขนาดกว้าง 9.5 นิ้ว สูง 6.5 นิ้ว หนา 4 นิ้ว งานที่น้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆเป็นงานคุณภาพหลักแสน ตั้งแต่ 1 2 3 ถึง 350,000 เลยค่ะรุ่นนี้ แล้วน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆพิเศษ 1,690 บาท สีดำตอนนี้รับได้อยู่ 4 ใบสุดท้ายแล้วจะหมดละ เอามาย้ำให้มันใกล้จะหมดแล้วจริงๆ คือผลิตมายังไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้งเนาะ ประมาณ 1 อาทิตย์ไปอะประมาณนี้เนาะ ซับในก็จะเป็นซับผ้าขนนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะขอบในด้านบนก็จะเป็นขอบหนังวัว ตัวสายสะพายจะเป็นสายโซ่ร้อยหนังแบบต้นตำรับเลย ก็คือความสวยความหรูพี่ รุ่นนี้ก็คืออยากให้ลองสัมผัสมากๆ ถืออวดถือโชว์ถือใช้งานพี่ๆจะ happy มากนะคะ พี่ๆจะ happy ที่สุดเลยที่มีกระเป๋าของน้องเอ๋ไว้ครอบครองอะเพราะของเราเป็นของแท้ ความสวยความหรูและความปังที่น้องเอ๋ส่งให้กับพี่ๆมันทัดเทียมกับงานหลักแสนนะว่าไม่ได้นะ มาต่อกันที่สีชมพู1ใบสุดท้าย สวยหวานมาก1ใบสุดท้ายนะคะพี่ๆค่ะสำหรับน้องซีเคลลี่ ให้ดูค่ะ สวยสวยมีความหวานมีความละมุนมีความน่ารักโดดเด่นและเตะตามากเอาจริงๆนะคะราคาแบบนี้พี่ๆอย่างน้อยๆสัก2สีไป ทำไมพูดอย่างนี้ <laughs> ก็คือว่าพี่ๆค่ะที่ต้องมีอย่างน้อย2สี feeling ไงอารมณ์ไง บางวันที่พี่แบบอยากหวานพี่ๆก็ต้องถือสีนี้ใช่ไหมคะบางวันสวยเรียบหรูดูดีก็เอาสีดำไปถือว่าไม่ได้ราคาแบบนี้มันจับต้องได้เชื่อไหมพี่ๆใช้ไป5ปี10ปีขายต่อ ขายทำกำไรก็ได้นะเพราะว่าหนังพวกนี้โอกาสที่น้องจะแปรสภาพแบบขาดหลุดลอกล่อนเหมือนวัตถุดิบอื่นๆไม่เป็นลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่ ซื้อสินค้าซ้ำกับน้องเอ๋เนี่ยเพราะว่า ไม่ว่าเขาจะไปซื้อของแพงแค่ไหนก็คือมันไม่ทนเท่าหนัง ทีนี้ความรู้สึกผ่านไปมันรู้สึกเสียดายมันรู้สึกเสียดายแล้วยังไงรู้ไหมคะซื้อมาแพงแต่ขายต่อก็ไม่ได้หรือขายต่อก็ ราคามันหายอ่ะแต่สำหรับเครื่องหนังพี่ๆรู้ไหมคะเขาประมูลกันอ่ะแต่ละใบแต่ละใบที่มีอายุมากๆอ่ะ แพงกว่ามือหนึ่งอ่ะจริงๆนะคะแล้วยิ่งใช้มันยิ่งเงายิ่งสวยยิ่งนิ่มละมุนสวยถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพมานะคะที่1ใบสุดท้ายแล้วนะแคปภาพเราทักแชทมาฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยค่ะสวยเกิน สวยเวอร์สวยตาแตกสีเขียว4ใบสุดท้ายค่ะเป็นเขียวมิ้นท์ รุ่นนี้โอ้โห เศรษฐีหมื่นล้านในบ้านเราก็คุณแก้มบุ๋มอะค่ะ <laughs> เศรษฐีหมื่นล้านหลายท่านนะเนาะซื้อแบบเขาซื้อทุกสีเลยอะ ก็คือเราก็อยากจะผลิตงานแฟชั่นให้กับพี่ๆใช้แล้วก็เป็นหนังแท้แล้วก็เป็น ฝีมือคนไทยนะคะพี่ๆขาก็ สวยตั้งแต่หูหิ้วยันสายสะพายเลยดูดิสีเขียวนี่ก็ไม่ธรรมดานะถือไปทานข้าวถ่ายรูป ใครชอบถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นความทรงจำเนี่ยกระเป๋าน้องเอ๋น่ะ จะเป็นความทรงจำที่สวยงามมากๆเลยอ่ะคือพี่ๆก็ดูวัตถุดิบน้องสิเนาะ น้องเอ๋ใส่ให้ขนาดนี้นะคะ ก็มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วน้องเอ๋มีของแถมสวยๆ แถมให้ทุกออเดอร์นะคะ ของแถมช่วงนี้เป็นขาจระเข้แท้นะคะพี่ๆคะมันมีเล็กมันมีใหญ่นะคะ เป็นเรื่องปกติมาเพราะว่ามันเป็นตามธรรมชาตินะคะ แต่มันเป็นของแท้แล้วที่สำคัญคือกว่าจะได้แต่ละขาขั้นตอนแล้วก็ต้นทุนสูงแน่นอนนะคะพี่ๆคะเอาสีเขียว เขียว 1,690 บาท สวยสวยสีนี้คือ อ่ะถือให้ดู เด่นไหม แฟชั่นไหมคะ เจ้าแม่แฟชั่นทุกท่านไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ แนะนำเลยอะ เพราะว่าคือถ้าเรามีกระเป๋าหลายใบ เรามีเสื้อผ้าหลายสี เรามีรองเท้าหลายสีแล้วเราไม่มีกระเป๋าสีนี้ พี่ๆรู้ไหมล่ะ ว่าอารมณ์บางวันน่ะที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราเปลี่ยนสีเสื้อ เราเปลี่ยนสีกระเป๋าอย่างเงี้ย อารมณ์เปลี่ยนเลยนะ เออ เอาจริงๆค่ะ ใครเห็นก็รัก ใครเห็นก็หลงอ่ะ คนมีเสน่ห์พูดตรงๆแล้วผู้หญิงถ้าเปลี่ยนแปลงอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนั้น เดี๋ยวเปลี่ยนสีนี้ วันนี้สีดำ วันนี้สีพูนี้สีเขียว ใครเห็นก็หลง พวกนี้มันมีพลังงานดึงดูดค่ะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋นะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ